ครับมาดูหน้างานครับจำนวนร้อยเที่ยวครับมาดูหน้างาน ช่วงนี้ก็รถดำก็เอาดินไปเทปูพื้นก่อนครับ ไม่งั้นเราจะเข้าไปเทในข้างในไม่ได้ครับ เราก็ต้องทำแบบนี้ครับ มาเป็นทีมเราก็ต้องช่วยเป็นทีมอย่างนี้แหละครับ ครับ จำนวนร้อยเที่ยวครับคันนี้ เข้าที่เดิมอีกแล้วนี่ นี่นะ โอ้ ได้อยู่นะ ไปฝั่งนู้นเลย ฝั่งนี้ขึ้นยาก ลอยตรง
มาได้
เต เตโน ต้องอย่างนี้ มันต้องพุ่งอย่างนี้ลูกพี่ มันถึงจะขึ้นไหว เหยียบเล่นๆไม่ได้ครับดินแบบนี้ต้องเหยียบแบบแรงๆนี่ครับ อีกคันนั้นก็ต้องดึงเหมือนเดิมครับทุกคันที่ไปครับก็ต้องดึงครับ เพราะว่าเป็นจุด ดินแฉะนะครับ
โอ้เป็นไปได้ไง
เป็นไปได้ไง <laughs> ทุกคันครับต้องลากออกครับทุกคัน
ยางใหญ่ก็อย่างนี้แหละ
เออ เออ โอ
เฮ้้ยดูยางดิ
<laughs> ครับ
ให้ไปเทดินไว้อย่างนั้น
เข้าไปไม่ถึงหนู มายับรถไทยสิเนี่ย
ยิงขนาดไหนก็ไม่มีทางจบหรอกล้อ
ครับ ตอนนี้หลายคันเปิดหน้าได้แล้วครับ รอคันสุดท้ายจะเป็นอย่างไร เออ
รอบรอบเฟืองรอบเฟืองได้
อืม อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เอา เอาคันนำขบวนออกมา ไป คันนำขบวนออกมา คันนำขบวนไปได้ ông bơ e cho đâu đâu ê à không tập thơm mà làm bên chiêng. ครับ เรามาเปิดทางให้เรียบร้อยครับต่อไปครับ ใครจะวิ่งมาก็แล้วแต่ครับอยู่ที่นายหน้าประกบแล้วตอนนี้
ยังไม่ได้กินเดี๋ยว ก็ว่ากัน
อืม ซอยเอ่อที่เขาจัด หนังกลางแปลงบ่อย <laughs> สนามตรงนี้เนี่ย เขามีงานอะไรเขาจะมาจัดตรงนี้เลย
นี่อันนี้พื้นที่มันเหมาะ
อ่า อืม อ๋อนี่ก็ เอฟ ซี เอฟ ซี สีรถดำ เนี่ยสายัน ตรงนี้ขายอะไร
ชิ้น
ขายหมูปิ้งบ่
แต่ลูกชิ้น
ขายลูกชิ้น น่าซื้อไหม เราออกถนนใหญ่ได้แล้วครับ เราจำจังหวะรถวางครับพลุดตัวน้องเลย
ไม่ไม่ใช่ยา
หน่อยไม่เสยอย่า เคยเองนำร่องคนพื้นที่เอากี่ อ่านั่นแหละให้เขาเห็นทางนั่นแหละแล้วก็ทำตามเราเองนี่แหละอ่าดู ง่ายๆแค่รอรถว่างไปได้สบายไม่ต้องไปไกล แค่นี้เอง เลย มันไม่มีปัญหา ครับ เรา
เขาเขายังมาจอดเราข้างถนนเลย
เนาะ เราก็ จะขึ้นสู่ถนนสองสี่แค่นิดเดียวนะครับ เฮ้ยวันนี้ร้านปิดเร็วแท้ โอ้สงสัยทำกับข้าวทั้งวันเลย เหนื่อยแล้ววะ ถึงได้ปิด
ตอนนั้นเนี่ยมาเรียกเลย
อืม
ทำกับข้าวให้หน่อย
<laughs> นี่คือพื้นที่ของ อ่าป่าซุนครับที่รับงาน สองพัน เที่ยวครับ
ยังไม่เต็มเลยนะ เรือนมอยู่เลย
ยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่เรื่อยๆนะครับ ยังเหลืออยู่เรื่อยๆครับ เราเทในหมู่บ้านไม่ได้ครับเทปุ๊บเสียเที่ยวครับ เราก็ต้องกินแบบนี้เลยครับ <laughs> ครับ เราจะอาศัยจำนวนร้อยเที่ยวนี่แหละครับ เพราะว่าเถ้าแก่ทำการเอาดินออกให้เยอะที่สุด ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบหกห้าเจ็ด อ่า เราจะยังคงวิ่งเรื่อยๆหรือยังไง
หมดแล้ว
พอ
คนละเที่ยว
ว่าคนละเที่ยวใช่ไหมมาเบิกเลิกใช่ไหม
ใช่ ใช่มาให้รู้ทาง
อ๋อ อืมอืมอืม โอเคไปถึงนู่นก็มีเวลาแซะดินก็หมดเวลาพอดีเนาะ เราจะวิ่งเนาะ
อย่างน้อยเข้าร่วมทีมกับเขาหาที่ให้เขาลงได้เป็นร้อยก็พอใจแล้ว
เนาะ
อย่างน้อยเรามีผลประโยชน์ให้เขาอยู่
ใช่นั่นแหละ เรามาแล้วเราคนพื้นที่นะเนาะเราก็ต้องนั่นแหละทีมงาน
อยู่ดีๆได้หมื่นเที่ยวขึ้นมาอีก
ใช่นั่นแหละ
<laughs> ไม่ได้อะไรในหน้าก็คงไม่ได้หรอกแบบนี้ขอให้แต่ทีมงานมีงานทำ
นั่นแหละ
อืม
อันนี้ก็อาศัยมาได้ถ่ายคลิปนี่แหละ
อืม
อ่าไม่หวังอะไรเลย
<laughs>
ในนงในหน้าไม่ต้องการ
อืม
ไม่อยากเป็นเลยเหรอ กลัวมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยยังว่าเลย
อืม ใช่ มันจะเป็นอย่างนี้ตามเก็บเงินได้หมดแล้ว
ไม่ ไอเขาเป็นประสบการณ์มาแล้วไอเราไม่เคยเป็น เราก็จะมาจากซอยหนองเต่าครับซอยหนองเต่าแล้วก็ทะลุอีกซอยหนึ่งมาออกทางถนนหลักนะครับ ถนนไพศาล ซ้ายว่าง ครับ ครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศในหมู่บ้านช่วงเวลา จะห้าโมงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม อืม น่าจะหลายเที่ยวเหมือนกันนะตรงนี้
นี่
อืม ครับ
อ่าเคยแวะซื้อเบียร์ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละครับ ตรงนั้นเลย มาเลยร้านนี้สาวสวยแม่ค้าสวย ก็บอกต่อๆกัน เดี๋ยวก็จะรักรถดำ
อืม เออเขายังอาจจะยังไม่รักแบบนี้ เขายังไม่ชอบเข้าใจในวงการรถดำอืม
รถยังเก็บงานอยู่เลยครับ
ก็ต้องสั่งเลยเนาะไม่งั้นถ้าไม่พอใจในสายตาเขาก็ไม่จ่ายเงิน เขาก็ต้องเอาไปจนพอใจอย่างว่านะ แล้วเรา